สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การค้นหา 8 สุดยอดนักร้องโดย 8 สุดยอดศิลปินนะครับกับรายการ Masterkey เวทีแจ้งเกิด สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะมาร่วมกันค้นหานักร้องสุดยอดคนที่ 8 แต่ก่อนอื่นเรามาแนะนำคณะกรรมการในวันนี้กันก่อนดีกว่านะครับเริ่มจากคุณโจ๊กโซคูล คุณอุ๋ย Buddha bless คุณกิ่งเหมือนแพร แพรวคณิตกุล พัดชา และเบนชลาทิศ เริ่มต้นกันจากนักร้องคนแรกนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องโดโด้ครับ
ก่อนที่มาร้องเพลงก็คือผมเป็นนักกีฬาครับ คือเล่นโบว์ลิ่ง ติดทีมชาตินะครับแต่แบบคือเขาให้มาอยู่กรุงเทพเงี้ยครับแล้วผมบ้านอยู่เชียงใหม่ ก็ต้องทิ้งมัน มันก็ เสียใจนะครับมันมีเสียใจบ้างแบบโอกาสมันมาแล้วอ่ะมันก็ต้องแบบเอาให้ถึงที่สุดอ่ะแต่มันไม่ได้อ่ะ เปลี่ยนจากโบว์ลิ่งก็มาร้องเพลงร้องมาเรื่อยๆฝึกเอง จนมันแบบโอเคก็เลย หาที่ประกวดก็ได้ ได้รางวัลบ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ย ผมอยาก ประสบความสำเร็จก็คือเป็นศิลปินอ่ะ จะได้แบบ มีคนรู้จักบ้าง ผมไม่เคยแบบมากรุงเทพอ่ะอันนี้เป็นครั้งแรกนะที่มากรุงเทพแล้วแบบเข้ารอบแรกรอบสองมาถึงรอบนี้ เป็นครั้งแรกนะถ้าฝากถึงคนเชียงใหม่ก็แบบ ก็ช่วยเชียร์ผมด้วยละกันผมมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ละกันครับ
น้องโดโด เพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์ เพี้ยน เยอะ ภาษาดนตรีเขาว่าร้องแฟลต พอขึ้นตรงจมูกคาโน้ตตรงนาสิกปุ๊บเนี่ยน้องก็จะไปไม่ถึงโน้ต
รักเราจะเป็นอย่างไร ฉัน
เนี่ย
ไม่เคย
ฉันมาแตะปุ๊บเนี่ยโน้ตมันผิดละ ช่วงที่ ad-lib improvise และตัวไหนที่โน้ตสูง โดโดจะปลิ้นนิดนิดเดียวติด
ไม่ว่าฉัน และเธอ
ก็เลยบอกโดโดว่าโดโดต้องไปโฟกัสโน้ตดีๆ feel อารมณ์อื่นอย่างเงี้ยพี่ไม่ยุ่งเลยดีดีอยู่แล้ว ระวังโน้ตเสียง ตัวปิดคำแล้วลากไปเสียงสูง เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ที่ทำให้เรา perfect ก็คือการที่ปิดคำลากโน้ตปิดคำลากโน้ตต้องฝึกเล็งโน้ตดีๆ แต่อารมณ์อย่างอื่นเนี่ยโอเคเพราะว่า ร้องมาจากข้างใน
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิต แค่ได้มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน เธอจะเคยเย็นชาก็หวั่นไหว จะเป็นคนอื่นไกลที่คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลยเธอบอกกันให้รู้ เปลี่ยนชีวิต ฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างกายฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้นรักของเรา จะอยู่จนวันตาย ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มี บางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างกันฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจแค่เธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่ถึงวันตาย
ว้าวเอาล่ะครับวันนี้นะครับบินตรงมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการนะโดโดครับเริ่มจากพี่โจ๊กเลยครับ
วันนี้ที่ร้องเพลงนี้ ผมรู้จักเพลงนี้ช่วงนี้ค่อนข้างดังแล้วก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างที่จะสื่อสารแบบหวานมากเหมือนแบบคนมีแฟนใหม่ๆอะไรเงี้ยแต่เราเป็นคนที่เสียงดีมีพลังแล้วก็เสียงเต็มมากแต่เวลาท่าทางสื่อสารออกมามันยังขัดกับเพลงที่มีความรักมากมันแบบ ฉันไม่เคยรักไม่เคยมันจะเป็นอย่างนี้อยู่นอกนั้นโอเคเลย
เสียงดีเลยนะครับแต่ผมรู้สึกว่า อาจจะเอาไมค์ติดปากไปหรือเปล่าไม่ทราบนะครับมันเลยออกจากอู้ๆนิดนึงเพราะสังเกตช่วงที่ไมค์ห่างปากมานิดนึงผมว่าเสียงมันดีขึ้นเยอะเลยครับอาจจะ control การใช้ไมค์หน่อยนะครับ
ยังรู้สึกว่าคำที่ร้องออกมาเนี่ยมัน เหมือนเป็นคำที่ไม่ได้ออกมาแบบเป็นธรรมชาติ คือมันประดิษฐ์ไปนิดนึงอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าการถ่ายทอดเพลงนี้เราจะต้องทำให้เขารู้สึกว่าเรารักเขาจริง ๆ คือแบบจากนี้ไปจนนิรันดร์เลย แต่คืออันนี้มันเหมือนยังไม่ได้รักจริง ๆ ยังไม่ได้จริงใจ
สามคนพูดมาถูกหมดเลยก็คืออันหนึ่งก็คือพี่อุ๋ยเรื่องของไม้นะคะ มันใกล้เกินไปบางทีเสียงมันเลยแตกในจุดบางจุดนะคะ อย่างของโจ๊กก็พูดถึงในเรื่องของอารมณ์ เพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ต้องกิ่งด้วยกิ่งก็พูดถึงอารมณ์นะคะ ในเรื่องของว่าเอ้ยเพลงนี้มันต้อง เราจะสารภาพรักแล้วเราก็จะบอกว่าเราจะอยู่กับเขาตลอดไปอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้สีหน้าเราเครียด ทีนี้ตรงโซโล่อะที่เรายิ้มออกมา พี่รู้สึกว่าตรงนั้นนะ feel นั้นสามารถใช้ได้ทั้งเพลง
สารพัดเนี่ยคือถ้าถามว่าโดโด้ร้องเพลงดีไหมร้องเพลงดีนะแต่ว่าพอเลือกเพลงของพี่เอจิรากรมาร้องก็มีความเป็นเอจิรากรสูงพัดก็เลยรู้สึกว่าน่าจะใส่ความเป็นตัวเองลงไปได้มากกว่านี้อีกมันอาจจะฟัง relax ขึ้นมันอาจจะฟังดูเป็นคำบอกรักที่น่ารักมากขึ้นด้วย
ฟังเพลงนี้เรารู้สึกว่ามันเพราะครับแต่ว่า มีหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆคำที่พี่เบนรู้สึกว่ามันขัดมันอั้นยังไงก็ไม่รู้ด้วยที่ต้นฉบับคุณเอ๊ะร้องไว้ค่อนข้างที่จะปิดคำหมดนะครับฉันไม่เคยรัก ไม่เคยรู้อะไรประมาณนี้แล้วที่พอพี่เบนฟังน้องโดโด้ร้องแล้วรู้สึกเหมือนคนเป็นไซนัสอะ คือแบบฉันมอบชีวิต แล้วแบบ เหมือนว่ามันพยายามที่ จะดันโน้ตนั้นขึ้นมาแล้วมันเลยฟังดูอึดอัดนิดนึงถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วไอ้คำนี้มันไม่ต้องปิดเลยฉันมอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนมันก็จะฟังสบายมากขึ้นนะครับ
ช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับคู่แข่งเขาจะเป็นอย่างไรบ้างสักครู่เดียวครับ กลับเข้าสู่รายการกันต่อเลยนะครับกับ Masterkey เวทีแจ้งเกิดครับผมมาพบกับน้องแบงค์ครับ
ใจหนึ่งก็รักอีกใจหนึ่งก็เจ็บ
น้องแบงค์
เจ็บ
ใจหนึ่งก็รักอีกใจหนึ่งก็เจ็บ
รักเธอข้างเดียวอยู่ร่ำไป
แบงค์ร้องคำยาวหมดเลย
ใจหนึ่ง
แบงค์ต้องไม่ร้องคำยาวผิดที่ ยาวเกินที่ควรจะเป็นมันทำให้อารมณ์เพลงทั้งหมดเนี่ยยานยืดตอนนี้คือแบงค์อยากจะร้องยาวแบงค์ก็ร้อง อยากจะร้องสั้นแบงค์ก็ร้องมันก็เลยทำให้อารมณ์เพลงมัน แทนที่มันจะเศร้ากุดอ่ะ มันก็ไม่เศร้ามันก็กลายเป็นเอ้ยยังไงวะอย่าร้องยานเกินอย่าร้องยาวไปแล้วก็กลับไปฟังต้นฉบับดีๆ
ให้ฉันทำอย่างไรต่อไป ให้ฉันเดินต่อไปอย่างไร มีทางสองทางที่ให้ฉันต้องเลือกอยู่ทำดีกับเธอ หรือตัดเธอไปจากใจ มันเป็นสองทางที่ต้องตัดสินใจ เมื่อเธอนั้นไม่ได้รักก็ควรจะไปจากเธอ ทั้งที่ฉันทำเพื่อเธอทุกอย่าง แต่ไม่มีวันที่เธอ จะมองเห็น ทั้งที่รู้แต่ใจก็ยังลังเล ฉันควรจะอยู่หรือไป ใจหนึ่งก็รักอีกใจหนึ่งก็เจ็บ เจ็บที่ยังรักเธอข้างเดียวอยู่ร่ำไป ใจหนึ่งก็คิดจะเดินไปให้ไกล แต่อีกใจยังไม่กล้าพอ เพราะรู้ว่ายังขาดเธอไม่ได้ คำลาสักคำ ไม่จำเป็นต้องเอ่ยแค่จากเธอไปอย่างนั้น และอย่า ได้หันกลับมา มันคงง่ายได้ ไม่ต้องเจ็บค้างคา เธอหากจะยอมตัดใจ เจ็บหนักไปเลยหนึ่งครั้ง ทั้งที่ฉันทำเพื่อเธอทุกอย่าง แต่ไม่มีวันที่เธอจะมองเห็น ทั้งที่รู้แต่ใจก็ยังลังเล ว่าฉันควรจะอยู่หรือไป ใจหนึ่งก็รักอีกใจหนึ่งก็เจ็บ เจ็บที่ยังรักเธอข้างเดียวอยู่ร่ำไป ใจหนึ่งก็คิดจะเดินไปไกล แต่อีกใจยังไม่กล้าพอ เพราะรู้ว่ายังขาดเธอไม่ได้ ยังมีเธออยู่ในสายตา แต่มันเหมือนไม่มีวันที่จะคว้าเธอมาอยู่ข้างฉัน ให้ฉันทำอย่างไรต่อไป จะให้ฉันเดินต่อไปอย่างไร เมื่อเธอไม่รักเมื่อเธอไม่รัก อีกใจหนึ่งก็เจ็บ เจ็บที่ยังรักเธอข้างเดียวอยู่ร่ำไป ใจหนึ่งก็คิด จะเดินไปไกล แต่อีกใจยังไม่กล้าพอเพราะรู้ว่ามันขาดเธอ ไม่ได้
ตื่นเต้นไหมครับ
มาก
บอกไว้ก่อนนะครับหนุ่มคนนี้เนี่ยนะครับเขาหลงรักกรรมการอยู่เขาหลงรักพี่กิ่งมากนะครับคนนี้ อ้าวถ้าอย่างนั้นมาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการเราเลยดีกว่านะครับคุณเบนครับ
แบงค์ ใจหนึ่งก็รัก ทำไมอย่างนั้นนะบางทีมันสนุกปากเกินไปมันก็ทำให้เราร้อง ฟังแล้วมันเพี้ยนนิดนึงนะครับ
พัดแบบโน้ตไว้เองเลยนะบอกว่า acting ชัดนะคะ คือร้องเรารู้ว่าตัวเองกำลังร้องอะไรอยู่ คือเหมือนดูมิวสิกวิดีโอดีอะชอบ คนที่รู้ว่าตัวเองกำลังพูดอะไร มันก็จะทำให้คนดูเข้าถึงง่ายขึ้นเสมอนะคะ
ค่อนข้างให้ความสำคัญเวลาร้องเพลงเหมือนกัน มันจะทำให้เพลงมัน smooth ไปได้ก็เมื่ออักขระชัดเจนอย่างที่พี่เบนบอกนะคะ
ก็เหมือนกันนะคะ สิ่งที่แบบชัดที่สุดเลยนั่นคือคำว่าใจนะคะ รู้สึกเหมือนกันว่ามันติดตรงนี้อย่างเดียวเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดมีโอกาสได้ร้องเพลงให้เราฟังอีกก็ตรงนี้ขอให้แก้ไขมาแล้วกันนะคะ
ถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีนะครับ acting อะไรอย่างเงี้ยไปกับเนื้อเพลงมากเลยครับ แต่ว่าติดเหมือนที่กิ่งบอกครับคำว่าใจคำว่าปลายอะไรอย่างเงี้ยครับมัน ผมว่าน่าจะทำออกให้มันชัดกว่านี้ครับ จะดีมากเลยครับ
ผมไม่ทันสังเกตใจอะไรเลยอ่ะ เพราะผมมัวสังเกตลูกคอที่มันเป็นเอ๊ะที่ไม่เป็นธรรมชาติ สังเกตตรงนี้ตรงนี้ ไม่รู้นะผมว่า ไม่ดีต้องไปฝึกให้เป็นธรรมชาตินะครับ
ต้องมาดูกันครับระหว่างโดโด้กับแบงค์อีกสักครู่หนึ่งกลับมาพบกับการตัดสินครับผม กลับเข้าสู่รายการกันต่อเลยนะครับผลการตัดสินก็ได้ออกมาแล้วระหว่างโดโด้กับแบงค์บอกก่อนว่าเป็นคะแนนที่ไม่เอกฉันท์อีกแล้วนะครับและผู้ที่ผ่านเข้ารอบต่อไปคือ
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้
ใจหนึ่งก็รักอีกใจหนึ่งก็เจ็บ
น้องแบงค์ครับ สำหรับท่านที่ติดตามรายการมาโดยตลอดและอยากเข้าร่วมชมคอนเสิร์ตของเราที่จะจัดขึ้นที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับก็สามารถเข้ามาดูแล้วก็ขอบัตรได้ที่ www.facebook.com/masterkeytv3 หรือที่ www.tvthunder.tv นะครับและเราจะกลับมาพบกันในวันพรุ่งนี้กับ Masterkey เวทีแจ้งเกิดครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาฝากไปบอกเขาที ว่าไม่มีเราต่อไปรู้ตัวดีและเข้าใจ